เจ้าพวกโจรโดนฉันแน่ ได้เวลาจัดการพวกโจรกระจอกสักทีนะ พวกแกไม่รอดแน่เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าพวกโจรกระจอก
ฮะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยตำรวจมาชิบหายแล้ว
หยุดนะไม่งั้นฉันยิงไส้แตกเลย
แกตายแน่เจ้าหัวโล้นนี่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 
เฮ้ยนี่ไงตีตีไง
อุ้ยนี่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 ไอ้นี่นี่นี่เป็นไงล่ะ
ปืนฉันแรงกว่านี่อ้อย
ฉันโดนยิงเพื่อนช่วยด้วยอ้อย
หลบก่อนเพื่อนหลบก่อน
นี่นี่นี่อ้อยฉันก็โดนยิงเหมือนกันอ้อยช่วยด้วยอ้อย
เฮ้ยเจ้าลูกน้องกระจอกเฮ้ยแกโดนยิงเหรอเนี่ยเฮ้ยไปดีกว่าไม่อยู่แล้วเว้ยเฮ้ยชิบหายแล้วเว้ย
แกจะหนีไปไหนมานี่เลยเฮ้ย
เฮ้ยตัวใครตัวมันแล้วโว้ยไปดีกว่าโว้ยเฮ้ยซิ่งไปเลยไปลูกๆโว้
แกอยู่เดี๋ยวนี้นะ นี่ไงนี่ไงเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวแกโดนแน่นอนเฮ้ย โถ่
เข้าคุกไปซะเจ้าโจรเอ้าลูกพี่เป็นยังไงบ้างจับมันได้ไหมเนี่ย
อ้ายมันหนีไปซะก่อนแล้วจับไม่ได้เลยสิเฮ้ย อย่างนี้ต้องตามตัวมัน
สนุกไหมลูกเออ
สนุกครับ
เดี๋ยวพ่อก็มาแล้วนะเฮ้ยพ่อมาแล้วลูก
เย้ พ่อมาแล้ว เย้ หนูคิดถึงพ่อมากเลย เย้ เย้
พ่อก็คิดถึงลูกเหมือนกันนะเดี๋ยวพ่อไปพักผ่อนก่อนนะ
เฮ้ย เจอตัวสักทีนะแกโดนแน่
เย้ พ่อมาเล่นด้วยกันไหมพ่อ
เดี๋ยวพ่อจะไปพักผ่อนก่อนนะลูก อ่าที่รักดูลูกด้วยนะ เข้าใจไหมดูลูกให้ดีๆด้วยนะเอ้ยง่วงนอนอ่ะนอนก่อนแล้วกัน
นี่ไง
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ยขึ้นรถไป
เฮ้ยเฮ้ย
เร็วๆรีบขึ้นรถไป
เดี๋ยวนะ ไม่
เฮ้ย
ฮ่าลูกฉันหายไป
ไปเร็วๆรีบขับไป
เฮ้ยแฟนฉันด้วยไม่
ไปเร็วรีบไป
เฮ้ยเจ้าโจรนี่นะเฮ้ยแกอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะไม่
ไปด้วย
นี่ไงแกอยู่แถวนี้ใช่ไหมฮะเฮ้ยไม่นะ
อ้าวมาแล้วเหรอ
แกจับแฟนฉันมาทำไมเนี่ยอย่าทำอะไรแฟนฉันนะไม่นะเฮ้ยไม่
ฮ่าฮ่า แฟนแกโดนแน่
ไม่ เฮ้ยลูกฉันด้วยเฮ้ย
ลูกแกด้วยโดนแน่ลูกน้องออกมาฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยไม่นะ
แกตายแน่เฮ้ย ถ้าแกไม่อยากตายวางปืนลงซะ
อ๋อโอเคก็ได้จะวางปืนลงก็ได้เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าดีมากเจ้าตำรวจหน้าโง่
เฮ้ย แกว่าฉันเหรอนี่
เฮ้ยแกตายแน่นี่ไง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 แกตายแน่นี่
ไม่อย่าทำแฟนฉัน
ฉันปล่อยก็ได้ไป
เออ ไม่ที่รัก
ไปดูแฟนแกไปว่าเป็นยังไงฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย ที่รัก
ไป พ่อ
เออที่รักไม่นะ อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ
อ่าอ่าอ่า
กดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะเพื่อนๆเพื่อติดตาม อี พี ต่อไป Let's go